คุณหมอคะ เราจะรู้สาเหตุได้ยังไงคะว่าเป็นเบาหวานลงไต
เบาหวานจะเริ่มลงไตได้เมื่อไหร่ เอางี้ก็แล้วกันอาจารย์ไม่ต้องบอกว่าเป็นเบาหวานลงไตก็แล้วกัน SLE ลงไตกรดยูริกสูงลงไต เป็นความดันสูงลงไต เป็นเกาต์ลงไตนะคะ ไตเนี่ยมันมีอวัยวะในการควบคุมสมดุลความเป็นกรดด่าง สมดุลอิเล็กโทรไลต์ สิ่งที่มันจะเป็นข้อบ่งชี้ก็คือ 1 ไตจะมีหน้าที่ขับของเสีย แล้วก็เก็บของดีเข้าไว้ คราวนี้ของดีที่เราเห็นชัดๆก็คือโปรตีน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ 1 อาการฉี่เป็นฟอง อาการฉี่เป็นฟองไม่ใช่ 100%ว่าคุณจะเป็นโรคไต อาจจะเป็นเพราะในช่วงระยะเวลานี้คุณออกกำลังกายหนักเกินไป หรือว่าเล่นเวทมากเกินไป หรือว่ากินโปรตีนมากเกินไป หรือมีโรคชนิดใดชนิดหนึ่งที่ทำให้ไม่สามารถจะเก็บกักโปรตีนได้ แล้วก็สุดท้ายมีโอกาสที่จะเป็นโรคไตได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้ 100%อันดับ 2 ก็คือเริ่มบวมบริเวณรอบๆดวงตานะคะคือตื่นเช้ามารู้สึกบวมผิวคล้ำดำนะบวมอาจจะบวมกดบุ๋มบวมรอบๆดวงตา ผิวคล้ำดำขึ้น แล้วก็รู้สึกปัสสาวะเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าปัสสาวะอาจจะสีอาจจะผิดปกติ เช่นแสบขัดสะดุดอันเนี้ยหรือมีการติดเชื้อบริเวณทางเดินปัสสาวะแล้วขึ้นสู่ไต หรือพฤติกรรมที่มันเป็นข้อบ่งชี้ของการที่ทำร้ายไต เช่น เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำในกระเพาะปัสสาวะมันไหลย้อนขึ้นไตอ่ะโดยเฉพาะคนที่ใส่สายสวนอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วเอาถุงน้ำที่ฉี่เนี่ยเอาอยู่สูงกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลืมแคมป์ลืมปิดไว้อันนี้ก็มีส่วน หรือบางคนเข้าห้องน้ำแล้วฉี่แบบทะลุทะลวงไปปุ๊บแบ่งฟืดออกหมดเงี้ยมันไอ้กระเพาะปัสสาวะมันก็มีบางส่วนที่มันจะต้องไหลลงใช่ไหมบางส่วนมันก็ตีขึ้นได้ อันนี้ก็อาจจะมีส่วน เพราะฉะนั้นวันนี้ 3 อาการหลักๆ ที่เราเห็นชัดๆ ก็คือปัสสาวะเป็นฟองบวมบริเวณรอบดวงตาในเวลาเช้า แล้วก็มีปัญหาผิวคล้ำดำและมีปัญหาเรื่องสีของปัสสาวะผิดปกติ ถ้าใครมีกดมานะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็แจ้งมาด้วยว่า ผมไม่ได้รู้ตัวเลย แต่ผมมาเป็นไตแล้ว มาบอกอีกทีนึงภรรยาผมเสียใจที่สุดเลย แล้วผมก็รู้สึกเสียใจด้วยนะ ว่าผมทำไมไม่รู้ตัวแล้วก็เป็นไตแล้วถึงต้องฟอกไตแล้ว และที่สำคัญที่สุดกดติดตามนะ คนเป็นไตอายุน้อยลงเยอะเลย แล้วที่ผ่านมาอายุเท่าไหร่นะ20กว่าก็เป็นไตแล้ว แล้วเป็นคุณแม่ด้วยนะ20กว่า30กว่าเป็นไตแล้ว กดติดตามเราจะมาหาทางออกร่วมกันค่ะ